เล่น นอนอยู่ผมให้ก็บ่ฝันบ่หยัง
ไปนอนยามมื้อคืนนี่
เออ
นอนอยู่วัดเนาะครับ
นอนอยู่วัดเด้
ไปจำศีล
ไปจำศีลไหม
ครับ
แล้วหมู่ แม่ขาวก็นอนอยู่ทั้งศาลาพี่ล่ะแต่ว่า ทางบ่อยากนอนนำเขาเจ้าเพราะว่ามันนั่นอยากไล่พัดลมแหม
อืม
พัดลมเปิดแห้งโพดเกียร์มีแต่เปิดหมดพัดลมใหญ่แหมมันดัง
เปิดพัดลม เอาบ่ได้กางมุ้งบ่ครับ
กลางแล้วเนาะ
กางมุ้งเอามุ้งบ่ปลิวเวินๆพุ่นบ่
บ่มุงครอบเด้
โอ้เป็นมุ้งครอบุ
ม งครอบ
บ่
เอาหมู่แม่ขาว
เออ
นี่ก็ไปนอนอยู่เปิดศาลาฟังร้องเอาให้บ่
เอา ได้ยินข่าวว่ามีตัวเลขนั่นล่ะผมเลยมาถามว่าได้มาจังใดไปจังใดซั่นนี้ อันมีคนบอกผมเนาะมีไผกระซิบว่าง่ายๆตัว
<laughs> ไปกระซิบ
คือว่าไปถามคุณตาเพิ่นได้ตัวเลข เป็นตา มักนำอยู่เด้ว่าซั่น
แต่ว่าที่จริงก็ฝันอยู่ดอก
ครับ
ก็ฝันหลายมื้อแล้วเด้ก่อนที่ไป อยู่วัด 2-3 มื้อแล้วล่ะ
ฝันก่อนสิไปนอนวัดนะครับ
ก่อนไปนอนวัด ฝันว่า ได้ยินเขาว่า ไทบ้านแก่ ได้เลขได้เดือนมาถือหลายงวดแล้วพะนะ
อืม
เขาถือมาหลายแล้วดิ 3-4 งวดแล้วดิพะนะว่า
ครับ
ก็เลยชวนนนทิยานี่ล่ะว่าเฮ้ย คันเป็นซั่นเฮาไปลงคลิปในเปียงเถอะก็เลยพากันไปเด้ ไปวันแก่พุ่นล่ะ
จะไปเอาคลิปมันบ่ครับ
ที่ไปคลิปว่าเขาถือเลขหลายงวดเรียนกัน ก็เลยพากันไป แต่ว่าก็น้องอันก็ไปนำ ยังรู้เรื่องก็บ่ได้ไปนำไปสองคนแม่นดอกในฝัน
ครับ
<coughs> ไปฮอด ก็บ่ทันได้ฮอดกลางบ้านดอกอยู่นะ ตีนบ้านเลาะขอบบ้านนั่นล่ะวางเข้าไปเฮียนคนสองสามหลังนี่ล่ะ
ครับ
ก็มีคนขายเลขอยู่หลายคนอยู่เด้ <coughs> เขากำลังสิขายเลขอยู่ แต่ว่าก็มีตำรวจมาเด้ ตำรวจผู้นั้นบอกว่า อย่าขายได้ขายเด้อตำรวจนายมาแล้วกันว่าพากันหนีนะเขาสิจับดีพะนะ
อืม
เพราะแต่วางแต่กับพวกขายเลขเขากับพากันหนีไปรีเด้
ครับ
จักไปรีซับสั้นได้ถามเขาซ้ำ เขาจะไปรีอยู่ไสเพราะแต่นายว่ากัน ก็เลยพากันไปเข้าไปในเผยในกลางบ้านพุ่นล่ะ เข้าไปกลางบ้านไปเห็น คน ผู้หญิงเด้ อยู่กลางบ้านแล้วก็มีสองสามคนพุ่นล่ะแต่ว่าอยู่คนละเฮียนแต่ว่าเฮียนนั้นอยู่ข้างทางจักหน่อย แล้วก็อยู่ตารางนั่นล่ะนั่งเฮ็ดหยังผมก็เลยถามว่ายาย คือว่าบ้านนี้ถือเลข แม่นอีติ แม่นอยู่ทั่วท่านว่าถือมา 3-4 งวดแล้ว
อื
ถือมา4 งวดแล้วท่านว่า
ม
เอ้า ได้มาจังได ได้มาพุ่นละบ้านภาคกันพุ่นละท่านว่า
อืม
ได้มาแต่บ้านภาคกัน เขาจะเอามาให้ท่านว่า ถือ4 งวดแล้วท่านว่า ก็เลยถามว่า งวดนี้ได้มาไป ได้มาแล้วเพิ่นให้มาแล้วว่าซั่นว่าผู้หญิงผู้นั้นว่า
อื ม
ก็เลยถามว่าได้มาตัวใดเหรอ ได้มา844พะนะ
844
844มีจักตัวมีตัวเดียวนี่ล่ะพะนะ
อืม
สุเทียก็บอกมาจากตัวบอกตัวเดียวคือกันนี่ล่ะสามตัวคือกันนี่ล่ะถือมา4งวดแล้วพะนะ
ถึงว่า4งวดแล้วซ้ำหมอนำยังว่า844อีก
844นี่มีเลขตัวเดียวเพิ่นว่า
อืม
จำไว้เด้อเพิ่นน่ะว่า
โอ้มาย้ำอีกว่าให้จำไว้
ยังอย่าบอกจำไว้เด้อเพิ่นว่า
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวก็จำได้เห็นบ่ล่ะ จำได้แล้วครับแต่ว่า ผู้หญิงผู้นั้น เหลียวเห็นหน้ากันก็ เป็นลางๆเด้
เป็นลางๆบ่เป็นหน้าบ่ชัดเจน
บ่ชัดเจนคือเฮาเบิ่งกันว่าซั่นเถอะ เป็นลางๆ
บ่ชัดเจน แต่ว่าเสียงนี่เคยได้ยินบ่ครับ
เสียงนี่บ่เคยได้ยินเพราะว่าบ้านแก่นี่ก็บ้านพี่น้องอยู่ดอกแต่ว่า
บ่ลึงเสียง
ก็บ่เรื่องเสียงบ่เรื่องกับผู้เห็นนี่ว่าซั่นเถอะ
คันสิเบิ่งหน้าก็หน้าเป็นลางๆ
เป็นลางๆบ่ชัดเจนนะแต่ว่าเป็นผู้หญิง
แต่ว่าเป็นเสียงผู้หญิง
คำเว้าก็ชัดเจน
ต้นโตก็เป็นผู้หญิงแต่ว่าเห็นหน้าลางๆอืม
ก็เป็นผู้หญิง เป็นลางๆ ต้นตัวกับผู้หญิงแต่ว่าตัวเป็นต้นตัวลางๆนะ
ครับ
แต่รู้จักว่าเป็นผู้หญิงชัดเจน คำบอกความเราก็ว่าเป็นเสียงผู้หญิง
ครับ
ได้มาอยู่844ว่าซั่นว่า
อืม
จำไว้เด้อเพิ่นน่ะยังแถมอีก
ได้มา844แต่ว่าบ่ได้ว่ามันสิออก 844แต่ว่าได้มา 844
บ่ได้มา 844 ว่าถือมาแล้ว4งวดแล้วว่าซั่นว่า
อ่า
ผมบอก บาดนี้ก็เลยพากันมาดิได้แล้วจำได้แล้ว
ครับ
บาดนี้ออกมา เลาะ พี่ละเลาะชีวิตบ้านเขาพี่ละวังเก่าพี่ละ
ครับ
วังเห็นที่แรกว่าคนขายหลายเลยเขากำลังหุ่มขายเลขกันด้วยบาดนี้
ครับ
ผู้ขายนี่ก็ สิขายผู้ที่ซื้อก็หลายคนดิ <laughs> บาดนี้เอาให้ข่อยนำไปเด้อ844มานะผู้นั้นก็ลงให้ข่อยนำเด้อ844จังซี่นะ
บอกกันบอกให้เจ้ามือลงเลขให้
บอกให้เจ้ามือลงเลขให้
โอ
เว้าตัวเดียว้กันแต่นี่
ตัวเดียวกันหมดทุกคน
หลายๆคนก็ว่าผู้ตัวเดียวกัน เขียนให้ข่อยนำเด้อลงข่อยนำแหน่844วางสิแม่
อืม
จำได้คักคนตัวไป
ขนาดออกมาพ่อคนขายเลขกันยังมาซื้อเลขกัน844
ออกว่าพ่อ ก็ยังเว้าความเก่ายังตัวเก่าอยู่นะก็เลย
อืม
เว้ากับนนทิยาอยู่ล่ะว่า ฝันจังซี่เด้ ฝันอีก ตัวเดียวเด้นะว่าเป็นแต่ เว้าให้ FC ฟังจังเที่ยมันเป็นโชคเป็นลาภซั่นนะว่าคันออกมาแล้วจังเว้าว่าสิว่าบ่บอกกันจังซี่นะ
ครับ มันออกมาแล้วจังเว้าก็เพิ่นก็สิติเฮาอีกีคือเก่า
ต เฮาอีกวันน่ะไป
แพงไว้ให้หยังคือบ่บอกแต่กี้
ตะกี้ก็บ่ว่า
<laughs> คือยังบ่เว้ามันออกแล้วมาเว้าให้มันมีความหมายหยังว่าสิว่าเนาะ
<laughs> ญาติว่าซั่น แต่ว่ามันก็เป็นความฝันคือความฝันเนาะ
ครับ
ก็ บางครั้งมันอาจสิฝันคิ้วฝันถูกบางครั้งมันอาจสิ บ่ออกหรือสิออกก็เป็นได้ว่าน่ะไป
ครับ
คันลางเที่ย โชคมีมันก็สิออกให้ได้แต่ว่าก็เว้าสู่กันฟัง ให้พิจารณาญาณเบิ่ง ความฝันคือความฝันเนาะ
ครับ
มันก็เป็นแต่ฝันจังซั่นล่ะ
ใส่วิจารณญาณเบิ่งเอา
จำได้ชัดเจน ย่างเบิ่ง
หาเที่ยมันเป็นโชคลาภนะครับ
แต่ แต่ว่ามันก็มีอย่างหนึ่งอยู่เด้ บอกไปแล้วก็ได้
แบบใดครับ
คือมื้อนั้นเนาะมื้อที่ฝันนี่
ครับ
ของวันที่3เด้มื้อที่ฝัน ในมื้อนั้น อาจารย์พ้น ตะกี้ก็เอิ้นแค่ว่าอาจารย์เพราะว่าบวชอยู่วัดนำกันก็ไปเคยบอกเลขบอกหยังกัน ก็ไปเคยเป็นสัมภาษณ์นะ
ครับ
ช่วงประมาณเดือนมีนาหรือเมษานี่ล่ะช่วงนั้นมันก็เราก็ให้เลขมาแปะมาเป็นมา44เลขตัวเดียวเด้
ครับ
เลขเราฝันมันตัวมีตัวได้อยู่ฝันได้อยู่เขาบอกว่าซื้อเอาเด้อ44ก็ท่านว่า
ครับ
นี่ล่ะอันเหตุผลหนึ่งคือหรือว่าคือมันนั่นอาจารย์พ้นตายนี่ก็เปลี่ยนผู้ไปทำพิธีทำกิจศพพาเฮ็ดอยู่แล้วเด้
ครับ
เพราะว่าอยู่บ้านนี่ก็มีแต่เป็นผู้พาไปเฮ็ดคันบ่ไปเฮ็ดมันก็บ่แล้วว่าซั่นเถาะมื้อนั้นไปพาเขาเจ้ามันนิมนต์พระมาทำพิธีสวดอภิธรรม
อืม อืม
ส่วนบุญกุศลให้แล้วก็ได้กลับมาก็บ่คิดหยังเดะมานอนมาฝันแหมฝันคือว่านี่ล่ะ
ฝันคล้ายๆกันนี่แม่นบ่ครับแต่ว่ามันออกบ่บัดนี้ฝันได้จังซั่นเหรอ
เอ้าอันนี้เว้าความฝันสู่ฟังแต่ว่ามันก็บ่ทันออกดอก คือแต่ก่อนนั้นมันเว้าออกเด้อาจารย์พลบอกว่า44นี่มันก็บ่ทันออกจักเที่ยเด้โดนแล้ว
บ่ทันได้ออก
หรือมันมาพาไปเฮ็ดเรื่องให้แล้วเราสิมาบอกให้รู้จักว่าเลขตัวนี้ก็เป็นได้อยู่นั่นเด้อ
อืมแล้วสิมาย้ำให้งวดนี้
แล้วบ่ย้ำก็เป็นได้อยู่นั่นเด้อ้
โอ
นี่แหละ
พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อแคปหน้าจอไว้เอาไว้ถ้าเบิ่งไว้ถ้าเปรียบเทียบเบิ่งนะครับบ่ลงทุนก็บ่เป็นหยังนะครับอันนี้คุณพ่อเพิ่นก็เอามาเว้าเป็นแนวทางให้นะครับความฝันของเพิ่นนะครับหาแต่เป็นโชคลาภเด้อพี่น้องเด้อ
ก็เลยอยากเว้าให้ฟัง ฝันคืนที่3มื้อคืนที่วันที่3นั่นล่ะตอนฝันแล้วก็ตี 4ก็ลุกเลย หลังจากนั้นมาก็พากันไปเก็บอัฐิเด้พากันเจ้าไปเก็บอัฐิแล้วแล้วก็มา
อืม
หงายพระเขาถวายท่านก็ทำบุญอุทิศให้พร้อมนะให้มันแล้วไปเลยนะ
ครับ
ก็เป็นกันมาแล้ววันเถาะก็คือมันฝันในช่วงคนผู้นี้ตายแต่ว่าคนผู้นี้ก่อนนั้นแต่เดือนมีนาก็บอกไว้แล้วว่าเคยสัมภาษณ์เขาบอกไว้ซื้อเลข44เพิ่นว่าหรือสิให้เรารู้จักว่าเลข44ก็เป็นได้อยู่นั่น
ครับ
กับ
ขอบคุณ
มันมีอีกอย่างหนึ่งอยู่เด้อันเว้าไปเนาะเพราะว่าแต่ก่อนนั้นก็แต่งวดก่อนนี่แหมก็ฝันคักอยู่เด้ฝันว่าไปถามเลขยายบูดยายบุญนี่ล่ะ
ครับ
อยู่นอนอยู่นายายบุญนอนนาเจ้านอนอยู่นาเจ้าได้เลขบ่บัดอวยหน้ามาเป็นผู้อื่นแหม
ครับ
ได้อยู่51พะนะ
อื
<laughs> ได้51งวดนั้น
ม แล้วมันออกบ่ครับ51
บัดนี้ มันบ่ทันออกหรือมันออกเป็น91ว่าหั่นบุนี่
อืม
บัดนี้
อืม
คืนที่สองมาฝันอีกฝันว่าทิดปอดเอารถ เดินตามแต่หน้าเดินตามนี่ มาขี่มามีพ่วงพร้อม เพลงม่วนๆไม่เพลงคือม่วนเถอะม่วนอยู่ดินั่นเบิ่งเอาปะนะเขาซี้ไปบอกเบิ่งป้ายรถ อยู่พ่วงรัตนาก่อนไหมเป็นเลข66
ครับ อืม
นั่นล่ะก็ลงไปสุดก่อนนี่มันก็บ่ออกแต่เก่ามันเคยออก งวดต่อมานะ
อืมมาดอกน้ำก้นคือน้องหัวนี่ติ
ก็ มันอาจจะก็เลขใดก็เรื่องมันจะออกก็เว้าสู่กันฟังว่าแต่เก่ามันเคยออก
<laughs> เอา ครับผม
แต่ก็มีเท่านั้นล่ะ
ครับเอาพี่น้องก็
เออ
พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเกี่ยวกับความฝันของพ่อยอดวอนนะครับ
เออ ความฝันคือความฝันเนาะ
เอา ครับ
เป็นจังซั่นล่ะ
ถูกบ่ถูกใช่บ่ใช่บ่มีผู้ใดรู้นะครับมาพิสูจน์กันเมื่อวันที่16กันยายน2566นะครับเด้อ
อืม
ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขๆกันหมานสุขผู้สุขคนครับขอบคุณคุณพ่อพร้อมเด้อครับเด้
อ้าวโชคดีทุกคนเด้อมีโชคมีลาภทุกๆท่านนั่นล่ะ
อ ครับสุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชอรี่เป็นคนที่กินเยอะมาก กินแบบว่าไม่หวัดไม่ไหว กินทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่มาเจอตัวนี้ค่ะ อาหารเสริมคุมน้ำหนักของลานิดานะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ทำให้เชอรี่กินเยอะขนาดนี้ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลย ลดกระชับทุกสัดส่วนเร่งเผาผลาญ burn ไขมันนะคะ แล้วก็ลดความอยากอาหารด้วย บล็อกแป้งบล็อกไขมันกินอะไรก็ได้ตามความต้องการของเชอรี่แล้ว ตัวนี้นะคะ สั่งซื้อได้ที่ LINE แอดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเชอรี่จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะ ไปหาซื้อกันดูนะคะ ตัวช่วยสำหรับสายกินห้ามพลาดเลยค่ะ